Discord อยู่ด้านล่างบอกหลายคลิปแล้วมูฮ่าฮ่าสวัสดีครับฟู นี่กับผมเองนะครับ เออ กูเองแหละไม่ใช่ใครหรอกวันนี้เราอยู่กับเกม mini Football นะครับวันนี้เราจะมา เป็นราชาบาโยซินิมูเฮ้ยอะไรของกูวะเนี่ยวันนี้เราจะมาเตะฟุตบอลในเกมครับคล้ายๆกับฟีฟ่านั่นแหละครับโอเคเรามาเล่นกันเลยเอ้ยเจอกับใครวะนะชื่อมันอ่านว่าอะไรวะนะอ่านไม่ออก ชื่อทีมผมชื่อว่าXD United นะครับชื่อโคตรเท่เลย XD United Thailand ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลย มันได้เปิดก่อนโอ้โหจะวันนี้ครูกูสไลด์ครับครูดิราชาสไลด์อยู่แล้วโอ้โหโอ้โหภาพโคตร Full HD แถมกู lag ด้วย โอ้ยวันนี้ครับมันเลี้ยงหมี นี่ครับกูสไลด์กูสไลด์กูสไลด์แล้วกูได้แล้วกูไปไปเลยไอ้โลดไอ้โลดจังหวะนี้ครับโอ้โหยิงไม่เข้านะครับผม แต่วันนี้เอาไงครับนี่กูส่งให้เพื่อนแล้วกูไปแล้วนี่ ยิงเข้าไปโป้งโอ้โหนี่โอ้ยครับ เก่งจริงเลยเราเนี่ย มาครับจังหวะนี้ครับโอ้โหได้บอลครับยิงเข้าไปโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้ตัวละครตัวนี้เนี่ยหน้าตาคล้ายๆกับ ซลาตันช่วงที่เขาแบบยังไม่ไว้หนวดเหมือนกันเนี่ย จังหวะนี้ฝั่งเขาได้เปิดครับแล้วนี้ผมก็สกัดให้เพื่อนครับแล้วนี้มันก็สกัดคืนครับเอาไงครับเขาจะยิงตีเสมอทีมผมได้หรือเปล่าแต่คงไม่ได้แล้วครับเพราะว่าทีมผมมันตึงเกิน ครับส่งผมส่งคืนให้เพื่อนครับผมเอายังไงครับกูไปแล้วหาลัดหาลัดเอาโอ้โห มันสกัดคืนได้แต่ผมก็กลับมาสกัดแล้วก็ส่งให้กับ ชื่อเคียอะไรเดี๋ยววะช่างเถอะ โอ้โหสกัดเบ้าโอ้โหสไลด์เบ้าจังหวะนี้ได้บอลครับ ได้บอลแล้วครับโอ้โหไอหัวทองนะครับไอหัวทองมี3คนเลยทีมผม อ้าวโดนสกัดคลิปหายแล้วกู หมดเวลาครึ่งแรกครับผมโดยสกอร์2-0จังหวะนี้ครับโอ้โหส่งให้กับไอหัวทองไอหัวทองยิงเข้าไปโอ้โห นี่ก็ดีใจด้วยท่าซุปเปอร์ฮีโร่นะครับโคตรเท่แล้วก็เต้นย้อยเย้ยไปหนึ่งสเต็ปยิงเข้าไปโอ้โหโคตรเฟี้ยว คือในคลิปนี้มันไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนมากมันไม่ค่อยมีอะไรก็แค่เตะบอลโง่ๆไปแล้ว แล้วก็จบเกมด้วยสกอร์ 3-0 จบเกมแล้วผมก็ได้ทำการมารับของนะครับผม แล้วก็ได้ทำการซื้อตัวละครพร้อมกับชิ้นส่วนนะครับเพื่อเอามาอัปเกรดนะครับเป็นโกของผมเพื่อจะให้มันเหนียวขึ้นนะครับผม อัปเกรดเข้าไปนะครับผม และในรอบนี้นะผมก็จะได้เจอกับคนที่ชื่อว่าอะไรเนี่ยชิมอนโอเคผมเจอกับคนที่ชื่อว่าชิมอนนะครับเป็นนักธุรกิจซะด้วยมั้ง เปิดเกมมาครับผมโอ้โห แต่ว่าเขาจำนวนนับตานี่ผมรู้สึกว่า หรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันแต่วันนี้ครับเขาฝั่งเขาได้บอลครับผมพยายามที่จะแย่งครับผมแย่งได้แล้ว ส่งคืนให้กับหน้า แล้ววิ่งหาลั่นหาลั่น โหมันได้บอลครับมันส่งคืนมาไอ้นี่นะมันน่าจะเล่นเก่งระดับหนึ่งเลยสำหรับผมนะครับผมแต่ว่ามันก็ยิงออกไปว่าได้ให้กับไอ้หัวทองหมายเลขเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วก็ให้ไอ้หัวทองก็ได้เสียบอลนะครับแล้วทีนี้ไอ้หัวทองก็วิ่งไล่บอลแล้วทีนี้ไอ้ดำก็ได้ทำการสกัดออก โกผมได้ให้ไอ้หัวทองนะครับ ไอ้หัวทองยิงเข้าไป ออก คุย อ๋อเนี่ยครับมันได้เปิดให้เพื่อนกับมันนะครับโดยการเคลี้ยงเอ้ยไม่ใช่ทุ่ม นี่ครับได้ครับสกัด วิ่งครับวิ่งขอบเส้นครับจังหวะนี้ครับยิงเข้าไปโอ้โหเข้าเร็วครับของเท่ครับผมมูฮ่าฮ่าฮ่า ลูกนี้เรียกว่าสวยระดับหนึ่งเลยแหละ วันนี้ครับโอ้โหทีมของผมได้บอลครับยิงเข้าไปยิงเข้าไปเป็น2-0ด้วยคนเดิมเลยนะครับผม เรียกได้ว่าครับเต้นเยอะๆไปสักหนึ่งสเต็ปแต่ลูกโคตรสวยตัวเนี้ยดีจริงๆเลยที่ผมซื้อมา หรือได้ฟรีจำไม่ได้โอ้โหจังหวะนี้สกัดโอ้โหมันมา3ตัวโดนสกัดคือ ไอ้อ้วนดำนะครับไอ้อ้วนดำไอ้หัวโล้นดำนะครับพยายามจะสกัดครับแต่ไม่ได้เฮ้ยนี่กูมันบูลลี่คลิปนี้กูโคตรบูลลี่อะ จังหวะนี้ครับโอ้โหยิงให้กับส่งคืนหลังนะครับผม ส่งให้กับ พี่อะไรไม่รู้ผมไม่รู้จักชื่อผมอ่านไม่ออกยังไม่ได้วัดครับยิงโอ้โหยิงไม่ได้โดนสกัดครับผม หมดเวลาครึ่งแรกครับผมได้สกอร์2-0ครึ่งหลังครับผม ไม่ได้ส่งให้กับเพื่อนมัน ซึ่งตอนนี้ผมเริ่มเมาการแบบเปลี่ยนตัวละแต่ตอนนี้ผมได้แบบ1คนครับอ้าวโอ้โห ยิงออกกดผิดนะผมจำได้ว่าผมกดผิดตอนแรกผมจะกดแบบ ไหลให้เพื่อนเนี่ยผมจะกดในตัวสีฟ้าๆ นี่อ๋อนี่ละ มันได้ทุ่มเป็นรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่เนี่ยมันทุ่มให้เพื่อนในระยะใกล้แต่เพื่อนมันได้ว่านะยิงเข้าไปโอ้โหเกือบเข้านะครับผม นี่ครับให้เพื่อนเรานะครับผมยิงครับผมยิงแบบส่งเข้าไปส่งระยะไกลโอ้โหโดนสกัดได้ครับเอายังไงครับ สกัดคืนให้เพื่อนนะครับผมโหจะมายิงเข้าไปไม่เข้านะครับผมมันกันไว้ดีครับผม สกัดเข้าไปครับได้บอลนะครับผมวิ่งครับหอลั่นหอลั่นได้บอลนะครับโอ้โห ตัวจี๊ดของเราเนี่ยโดนสกัดออกก่อนนะครับ ตัวจี๊ดเอ้าตัวจี๊ดกูหายเอาอยู่นู่น เอาครับโอ้โหสกัดไม่ให้ยิงนะครับผม น่าจะกำลังง้างยิงเลย ส่งให้กับเพื่อนนะครับส่งให้กับเพื่อนอีกโอ้โหสกัดอ้าว โน โดนใบเหลืองอะ โอ้โห โดนใบเหลืองกูโดนใบเหลืองไปกี่ใบแล้ววะเนี่ย มันยิงเข้าไปโอ้โหไม่ได้ยิงนี่หว่าส่งให้เพื่อนอ่ะกูสกัดนะกูไม่เข็ดนะ ยิงเป้งเข้าไปแล้วครับ 3-0 มูฮ่าฮ่าฮ่า คลิปนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะตัดต่อยังไงดีเฮ้ยเฮ้ยยิงเข้าประตูที่4โอ้โห เรียกได้ว่าครับผมยิงเข้า4แล้วครับผมโอ้โหที่มันสุดยอดจริงๆเลยครับผม เอาอย่างครับมันได้เปิดอีกรอบนึงครับ เปิดกลางโอ้โหมันวิ่งใส่อย่างเดียวเลยมันน่าจะใช้แผนบุกมากเลยตอนนี้แต่ตอนนี้ผมสไลด์ครับสไลด์แล้วส่งคืนให้กับเพื่อนแล้วก็ส่งให้กับตัวจี๊ดอ้าวตัวจี๊ดโดนสกัด ยังไงครับผมเอายังไงครับโอ้โหสกัดได้แล้ววิ่งวิ่งโอ้โหอะไรอ่ะ โดนอ้าวหมดเวลาแล้วนึกว่าโดนใบเหลืองโอ้ชนะเรียบร้อยครับชนะชิมอนเรียบร้อยครับผมมูฮ่าฮ่าฮ่า ได้เงินมา500 500ผมชนะนักธุรกิจได้นะผม ก็ผมเก่งอะ โหแหลกจังวะตอนนี้ผมอยู่อันดับที่18นะผมเป็นคนไทยที่น่าจะได้อันดับเยอะที่สุดแล้วมั้งครับเพราะว่าคนไทยเล่นในเกมนี้อาจจะมีแค่ไม่กี่คน อย่างนี้ผมก็ได้ทำการมาหาเปิดของเปิดนู่นเปิดนี่นะครับผมก็ครับข้ามไปเถอะ อย่างนี้ผมก็ได้หาซื้อนะเพราะว่าตอนนี้เงินผมมีถึง 2,000 บาทนะครับผมได้พยายามที่จะ หาซื้อตัวละครมาอัพให้กับทีมของผมนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะซื้อตัวอะไรแต่ว่าผมเล็งแบบกองหน้าไหมครับ แต่ว่า ผมอ่านมันจะมีแบบสัญลักษณ์อะไอตัวป้ายอะไอ้นี่มันจะมีโล่อยู่ใช่ไหมมันจะมีสัญลักษณ์แบบ อย่างเช่นโกก็แบบอะไรสักอย่างนี่แหละมันจะเป็นตัวภาษาอังกฤษอะผมไม่รู้เว้ยผมก็เลยซื้อมามั่วๆประเด็นคือมันได้อยู่กองนะ นั่นแหละประเด็นของประเด็นน่ะ คือก็เสียดายตังค์อยู่นะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับเราเป็นแชมป์ไร้พ่ายอยู่ตอนเนี้ย เลยอัพไว้ก่อนครับได้ระดับ12 16 20โอ้โหได้20ก็ถือว่าดีนะผม ก็ นะครับผมก็ได้อัพโลครับเป็นเลเวล5นะครับผมก็ได้ของฟรีมากมายเกมนี้แจกของเยอะอยู่นะ ผมก็ได้ตัวอะไรไม่รู้ได้โกครับใช่โกแล้วก็ได้ ชิ้นส่วนโกมาอีกนิดนึงแล้วก็ได้อะไรไปไม่รู้ครับผม เดี๋ยวผมก็ได้ทำการมาแต่งตัวแต่งอะไรให้ทีมครับเอ้ยไม่ได้แต่งนี่หว่าผมมาเช็คเฉยๆว่ามันได้ของอะไรบ้างผมก็เลยเอาแบบมายัดใส่สำรองครับตอนนี้ผมอัพก่อน มาใส่สำรองไว้ครับผม ผมก็พยายามหาตัวใส่สำรองครับผม เอากองหน้า <laughs> มีแต่กองหน้าเอามาใส่ตัวสำรองนะครับผม แล้วผมคิดได้นะว่ามันมีแบบแผนอื่นด้วย ผมก็เลยเลือกแบบแผนใหม่ครับผมคิดว่าแบบจะให้มันบุกอย่างเดียวเลยอ่ะผมก็เลยเลือกเปลี่ยนเป็นแบบแผนนี้นะครับผม ผมกะจะเอาแบบ 4-3-3 ใช่ผมจะเอา 4-3-3 แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนอันนี้ แต่สุดท้ายผมก็ ตอนนั้นผมจำได้ผมเปลี่ยน 4-3-3 ใช่ผมเปลี่ยน 4-3-3 เอาตัวสำรอง20ออกเอาตัวนี้มาแทนนะครับผม นี่ครับ ทีนี้ผมก็เอาตัวนี้มาครับใส่เข้าไปกลายเป็น OVR ซึ่งในเกมนี้เขาเรียกว่า My Team นะผมแต่ว่าในอันนั้นผมติดเรียก OVR นี่ผมมี OVR อยู่ที่167นะครับผม โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็มาเล่นเกมบอลโง่ให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับผมโอเคบ๊ายบาย จากรหัสผลไฟตื่นครับผมมัว
Get a number one victory royale. Yeah, Fortnite, we bout to get down. Get down. 10 kills on the board right now. Just wipe.